บ่ายวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอิธพล อิ่มผึ่ง อายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวบ้านตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ก่อเหตุคลุ้มคลั่ง ใช้อาวุธมีดไล่ทำร้ายผู้คน ตามถนนในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ทำให้นางสาวชลดาหินคำ หรือน้องจูน อายุ ยี่สิบสอง ปี นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะวิทยาการจัดการทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และนางสาวอัญชนาบุญยียวน หรือน้องอุ๋งอิง อายุ สิบหก ปี ชาวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี เป็นนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล เสียชีวิตสองศพ และมีผู้บาดเจ็บอีกหกคน ก่อนจะถูกพลเมืองดีที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมาสี่คัน ก่อนที่พนักงานส่งของเคอรี่จะขี่รถจักรยานยนต์ประกบ และถีบรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาเพื่อจะจับตัวจนรถผู้ต้องหาเสียหลักล้มลง แต่ผู้ต้องหาได้กระโดดออกจากรถทัน และถือมีดเดินอยู่หน้าร้าน จนพลเมืองดีทั้งสี่ได้ช่วยกันหาอาวุธไล่ต้อนผู้ต้องหา เพื่อรอเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาจับกุมตัวได้ในที่สุด นายชยพล วาทบัณฑิตกุล อายุ ยี่สิบสอง ปี พนักงานเคอรี่สาขายูดีทาวน์ เขตเทศบาลนครอุดรธานี เล่าว่า ตนทำงานบริษัทเคอรี่มาประมาณ สี่ ปี ก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์บรรทุกกล่องพัสดุไปส่งลูกค้าภายในซอยเชิดสมบัติ ถนนประจักษ์ศิลปาคม ก็พบว่ามีพลเมืองดีขี่รถไล่ตามคนร้ายมา พร้อมกับบีบแตรตะโกนบอกว่าให้ช่วยจับฆาตกร มันฆ่ามาหลายคนแล้ว ตนจึงขี่รถไล่ติดตามไป พร้อมกับคิดในใจว่าทำไมไม่ถีบรถให้ล้ม ตนจึงตัดสินใจขับรถประกบ และถีบไปที่แฮนด์รถของคนร้ายจนล้ม ใกล้บริเวณหอนาฬิกา เพื่อหวังว่าจะช่วยหยุดคนร้ายไม่ให้ไปก่อเหตุอีกคิดว่าตัดสินใจถูกที่ถีบรถคนร้ายให้ล้ม เพื่อหยุดไม่ให้ไปทำร้ายใครต่อ แต่ระหว่างนั้นได้หันไปหยิบเอาพลั่วในร้านขายวัสดุก่อสร้างมาไว้ป้องกันตนเอง และล้อมไม่ให้คนร้ายหลบหนี ซึ่งคนร้ายยังไปแทงผู้หญิงที่อยู่ใกล้ๆได้รับบาดเจ็บ พอดีกับอาสากู้ภัยและตำรวจไล่ตามมาและจับตัวคนร้ายไว้ พอรู้ว่าคนร้ายก่อเหตุแทงคนตายและเจ็บหลายราย ตนก็สั่นและโทรหาผู้จัดการว่ามาช่วยจับคนร้ายและต้องตั้งสติอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง จึงขับรถไปส่งพัสดุต่อ เชื่อว่าคนร้ายเมายามากกว่า ไม่เกี่ยวกับการเล่นของ พอมีคลิปออกมาในเพจ ตนเข้าไปดูและตอบคอมเมนต์ว่าทำงานที่เคอรี่สาขายูดีทาวน์ ตอนเช้าก็มีแฟนคลับเอาเค้กมาให้ โดยหน้าเค้กเขียนว่าแด่ฮีโร่ ซึ่งตนได้นำเค้กไปแจกเพื่อนร่วมงานกินด้วย ทางด้านนายประสิทธิ์น้อยจุลาอายุสามสิบปีหนุ่มแก๊ปฮีโร่อีกรายเปิดเผยว่าหลังจากขับรถไปส่งอาหารให้ลูกค้าที่สามแยก ที โอ ที ถนนวัฒนานุวงศ์แล้วเลี้ยวเข้าเชิดสมบัติก็พบพลเมืองดีกำลังขี่รถไล่คนร้ายเข้าซอยแจ่มนุสรณ์ไปทะลุถนนประจักษ์น้องเคอรี่ได้ถีบรถคนร้ายล้มพี่พลเมืองดีอีกคนก็บอกว่าอย่าเข้าใกล้เพราะคนร้ายมันมีอาวุธแล้วเอาไม้ไล่ตีตนไปถึงคนสุดท้ายคนร้ายยังกระโดดคว้าน้องผู้หญิงผู้บาดเจ็บคนสุดท้ายพวกตนจึงเอาไม้ตีกระทั่งตำรวจและอาสากู้ภัยมาจับคนร้ายซึ่งคิดว่าเมายามากกว่าของขึ้นเพราะสมัยนี้ของหายากแล้วไม่มีแล้วพอมีการแชร์คลิปออกไปก็รู้สึกดีที่ตัดสินใจไม่ผิดช่วยหยุดคนร้ายหลังจากที่ตำรวจนำไปตรวจหาสารเสพติดและตรวจสภาพจิตที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและแจ้งข้อหาหนักฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลังจากแพทย์ระบุว่าไม่พบสารเสพติดและจิตปกติและต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นว่านายอิทธิพลมีพละกำลังมากเกินปกติจึงได้สังเกตเห็นลายสักหนุมานและสักอักขระอาคมตามร่างกายจึงสอบถามเจ้าตัวพบว่าได้เล่นไสยศาสตร์ด้วยตำรวจจึงได้เชิญอาจารย์เตหมอธรรมซึ่งมีความรู้เรื่องถอดวิชาอาคมปราบคุณไสยสายหลวงปู่เครื่องอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีและหลวงปู่พิบูลอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีมามากกว่าสิบปีได้มาทำพิธีถอดคุณวิชาอาคมออกจากตัวนายอิทธิพลจนทำให้ร่างกายเป็นปกติ สิบห้านาฬิกาวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พันตำรวจโทผลิตอรันบุญมาตุลรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้นำตัวนายอิทธิพลอิ่มผึ่งออกมาจากห้องควบคุมเพื่อมาทำการสอบปากคำโดยมีทนายอาสาเข้าร่วมรับฟังด้วยในครั้งนี้นายอิทธิพลมีลักษณะท่าทางปกติสามารถพูดคุยรู้เรื่องสามารถบอกได้ว่าไปสักหนุมานที่วัดดังในเขตอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีและวัดในเขตเทศบาลนครอุดรธานีและสักอักขระที่วัดมีชื่อแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีส่วนสาเหตุที่ไล่แทงคนคือแทงไปมั่วๆเพราะต้องการระบายแค้นแต่ไม่ได้ระบุว่าแค้นใครแค้นเรื่องอะไรและเมื่อคืนนอนหลับสบายหลังจากนั้นก็ได้เปิดเสื้อนายอิทธิพลโชว์รอยสักบนแผ่นหลังเป็นภาพหนุมานและอักขระกลางแผ่นหลังหลังจากนั้นทางตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวไว้แล้วจะได้นำตัวส่งศาลจังหวัดอุดรธานี เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดอุดรธานีได้อ่านคำพิพากษาคดีดังกล่าวผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยนายอิทธิพลผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำกลางอุดรธานีจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด ประกอบมาตรา แปดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานฆ่าผู้อื่นให้ประหารชีวิตทั้งสองกระทงฐานพยายามฆ่าผู้อื่นจำคุกตลอดชีวิตทั้งหกกระทงฐานพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผยหรือโดยไม่มีเหตุอันควรให้ปรับ หนึ่งพัน บาทเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วให้ประหารชีวิตและปรับ หนึ่งพัน บาททั้งนี้ศาลพิเคราะห์แล้วว่าลักษณะการกระทำความผิดของจำเลยเป็นไปโดยอุกอาจโดยแทงผู้บริสุทธิ์ถึงแปดคนที่กลางถนนใจกลางเมืองอุดรธานีและอยู่ในช่วงเวลาที่มีงานประจำปีของจังหวัดเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมทารุณอำมหิตผิดมนุษย์ไร้มนุษยธรรมไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมืองก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมพฤติการแห่งคดีจึงเป็นเรื่องร้ายแรงแม้จำเลยจะรับสารภาพแต่ก็ไม่ได้เกิดจากสำนึกผิดแต่เป็นเพราะจำนนต่อหลักฐานไม่เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาไม่มีเหตุบรรเทาโทษที่สมควรจะลดโทษให้จำเลยจึงตัดสินให้ประหารชีวิตช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดป่าบ้านบ่อสร้าง ตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมืองอุดรธานี นางนันทนาหินคำ อายุ ห้าสิบสาม ปี และนายสุติหินคำ อายุ สี่สิบหก ปี แม่และพ่อ นางสาวชลดาหินคำ หรือน้องจูน อายุ ยี่สิบสอง ปี นักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะวิทยาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ฝึกงานที่แบงก์ออมสิน สาขาบงคำ อำเภอเมืองอุดรธานี ซึ่งเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกไอ้คลั่งแทงเสียชีวิต หน้าท็อปเวอร์ซุปเปอร์มาร์เก็ต ถนนสุรการ เขตเทศบาลนครอุดรธานี ขณะขี่รถจักรยานไปหาเพื่อน สร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัว ญาติและเพื่อน เพราะน้องจูนเป็นความหวังของครอบครัว ธนาคารออมสินที่น้องจูนไปฝึกงาน รับน้องจูนเข้าทำงานหลังจบการศึกษาแล้ว นางนันทนาและนายสุติได้มาจุดธูปที่ธาตุบรรจุอัฐิน้องจูน ซึ่งตั้งอยู่หลังวัด มีดอกไม้และอาหารทั้งข้าวหวานมาตั้งไว้ ซึ่งที่ธาตุมีรูปน้องจูน ซึ่งมีหน้าตาสวยและสวมใส่ชุดคลุย โดยแม่บอกว่าวันนี้ศาลได้ตัดสินประหารชีวิตคนร้ายที่ฆ่าน้องจูนแล้วนะ ถือว่าเขาได้รับกรรมที่เขาก่อไว้แล้ว แม่รู้สึกสะใจมาก ขอให้น้องจูนไม่ต้องห่วงอะไร ส่วนพ่อได้แต่มาลูบที่ภาพของน้องจูน พร้อมกับบอกว่าพูดอะไรไม่ออก นางนันทนาเปิดเผยว่าวันนี้ทนายความมาบอกว่าศาลตัดสินประหารชีวิตคนร้ายแล้ว ตนรู้สึกดีใจยุติธรรมที่สุดแล้ว อีกใจก็หดหู่เหมือนเดิม วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ ปกติน้องจูนจะซื้อของขวัญให้แม่ จัดงานวันเกิดให้แม่ ทำแบบนี้ทุกปี วันนี้ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ไม่นึกไม่ฝันว่าน้องจูนจะให้ของขวัญวันเกิดให้แม่แม่รอฟังคำตัดสินทุกวันหลังจากที่น้องจูนเสียชีวิตแม่และพ่อก็จะใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้น้องจูนทุกวันวันพระก็มาวัดน้องจูนเป็นคนดีเป็นความหวังของครอบครัวและเรียกลูกมารับส่วนบุญส่วนกุศลซึ่งพ่อจะฝันเห็นน้องจูนตลอดบอกให้ลูกไปสบายไปเป็นนางฟ้าให้กลับมาเกิดเป็นลูกหลานแม่อีกด้านนายสุติพ่อน้องจูนกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือว่ารู้สึกดีใจแต่มันก็ไม่คุ้มกับชีวิตลูกสาวแต่คิดไว้ในใจมานานแล้วว่าศาลจะต้องตัดสินประหารชีวิตเพราะน้องจูนไม่ได้มีความผิดอะไรเลยน้องจูนจะเป็นเด็กดีเรียนเก่งขยันเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัวพอเรียนมัธยมก็ไปช่วยพ่อแม่ขายของที่ตลาดประจำหลังน้องจูนเสียชีวิตตนรู้สึกว่าน้องจูนไม่ไปไหนจะอยู่กับพ่อตลอดฝันเห็นตลอดเห็นนั่งรถจักรยานยนต์และสามล้อไปด้วยกันตนคิดว่าน้องจูนไม่ไปไหนจะอยู่ใกล้พ่อแม่ตลอดจะมีกลิ่นน้ำหอมที่น้องจูนใช้จะโชยมาก่อนตนจำกลิ่นน้ำหอมของลูกได้และวันนี้ได้มาบอกลูกว่าสบายใจได้เลยเพราะศาลตัดสินประหารชีวิตแล้วลูกไม่ต้องห่วงพ่อแม่พ่อจะสู้เหมือนเดิมถึงจะไม่มีลูกแล้ว